ตัวแม่ทัพเองก็ หลังเกษียณก็คงอยู่ช่วยงาน หลายที่นะ ก็คงจะอาศัยบ้านพักในพื้นที่ ทัพภาคสองเราไปในฐานะ ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก นะครับ ก็เลยขออยู่บ้านในโคราชไปก่อนเพราะว่าต้องทำงานให้กับกองทัพบกต่อ อย่างต่ำก็2 ปี แล้วก็ทำงานที่ สถาบันพระปกเกล้า เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร แล้วก็อยู่สมช.เป็นที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติอีก หลายที่เพราะนั้น มันเหมือนกับตัวเองพ้นจากตำแหน่งนี้แต่ยังไม่เกษียณประมาณนั้น เพราะฉะนั้นพวกเราที่คิดว่าจะหาแม่ทัพมนแคนได้ที่ไหน <laughs> ก็อยู่ที่เดิมนี่แหละนะ <laughs> ก็อยู่กับพวกเราเหมือนเดิมนี่แหละไม่ได้ไปไหน นะครับไม่ได้ไปไหนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะคอยส่งกำลังใจให้พวกเราในการทำงาน ส่งกำลังใจให้กับกองทัพภาคที่สองทำงานแล้วก็จะออกมาช่วยพวกเรา